ตอนที่เริ่มต้นทำ moomall จริงๆ เริ่มมาจากตอนช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ประมาณเกือบ สิบ ปีที่แล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่กลับมาประเทศไทยตอนนั้นอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็กลับมาเนี่ยคุณแม่ชวนไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่เขาทำเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะ แล้วก็มาเล่าให้คุณแม่ฟัง ทีนี้ก็เลยชวนผมเข้าไปนั่งฟังด้วยนะครับ ก็พอฟังคอนเซปต์เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดว่าชอบนะ เพราะว่ามันเป็นไอเดียที่ดีเนอะในการที่เราเอากำไรส่วนหนึ่งของการขายสินค้านะครับมาคืนกลับให้กับผู้บริโภคนะครับให้เขาเป็นคนช่วยบอกต่อหรือว่าช่วยขายต่อนะซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นรูปแบบในการทำธุรกิจแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าก็เกิดคำถามอยู่คำถามหนึ่งนะครับหลักๆเลยก็คือว่าเอ๊ะทำไมเราต้องถูกจำกัดด้วยแค่สินค้าบางประเภทแค่นั้นเองอันนี้ก็จริงๆเป็นข้อสงสัยอย่างเดียวเลยแล้วก็เราก็ตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะเราถ้าเกิดเราสามารถทำกับสินค้าทุกอย่างล่ะเป็นไปได้หรือเปล่าอย่างอะไรที่เราใช้ประจำวันอยู่แล้วเนี่ยนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะทำให้โมเดลธุรกิจเนี้ยมันขยายเติบโตได้มากกว่านี้อีกนะครับก็เก็บความคิดนี้มานะจนพอกลับไปประเทศจีนเนี่ยก็เห็นรูปแบบที่ทำใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วเขาทำเป็นจริงได้นะฮะที่ประเทศจีนเนี่ยเขาก็ขายสินค้าทั่วไปเลยมีทั้งผลไม้ด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องสำอางเนาะมีของใช้ในชีวิตประจำวันที่คนได้ใช้กันจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นรูปแบบที่นำเอากำไรในการค้าปลีกเนาะหรือว่า จริงๆต้องเรียกเป็นค่าการตลาดเนี่ยมาแบ่งให้กับผู้บริโภคให้ไปชวนคนต่อ พอเห็นว่าเฮ้ยมันทำได้จริงนี่ที่เมืองจีนใช่ไหมแล้วเขาทำเป็นแอปนะครับเราก็เลยคิดว่างั้นถ้าเมืองไทยมันก็ต้องทำได้เหมือนกันสินะครับก็เลยพอมีความคิดเนี้ยเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับเมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้วนะครับก็กลับมาที่ประเทศไทยนะแล้วก็เริ่มก่อตั้ง moomall ขึ้นมานะครับหลายคนถามว่าคำว่า moomall เนี่ยมาจากอะไรใช่ไหมก็ตอนนี้โลโก้ของเรานะครับถ้าเกิดทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นโลโก้รูปวัวใช่ไหมครับก็วัวเนี่ยมันร้องเสียงมูนะอันเนี้ยเป็นเหมือนเสียงที่ ทั่วโลกเขาเขาเรียกว่าเสียงวัวมันร้องมูก็จริงๆวัวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับเราก็เลย ใช้สัญลักษณ์เป็นรูปวัวนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายแฝงอีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าคำว่า หมู่ใช่ไหมฮะ M O O เนี่ยมันจริงๆภาษาไทยมันก็หมู่นะซึ่งทำไมถึงเป็นคำว่าหมู่มอใช่ไหมอ่าหมู่เพราะว่าเรา เป็นรูปแบบที่ต้องมีเครือข่ายของผู้บริโภคนะเข้ามารวมกันเป็นหมู่คณะนะครับก็เลยใช้คำว่าหมู่อ่าแต่ว่าหมู่มอมันอาจจะขัดขัดปากนิดนึงก็เลยเรียกว่าหมู่มอนะครับอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของ แพลตฟอร์ม moomall นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเล่าให้ฟังจริงก็คือที่ผ่านมาสองปีนะครับเราก็มีการปรับค่อนข้างเยอะมากนะคือช่วงแรกๆเนี่ยอย่างตัวผมเองนะตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนใช่ไหมครับก็เราก็ยังไม่ค่อยรู้นะว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยนะมันควรจะออกแบบเป็นแบบไหนนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราก็ ใช้โมเดลคล้ายๆกับที่ประเทศจีนนะครับมาใช้ที่ประเทศไทยปรากฏว่าอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับหรือว่าอาจจะไม่ค่อยถูก ถูกจริตนะต้องเรียกว่าถูกจริต คนในประเทศไทยมากนักนะครับก็เลยมีการปรับเปลี่ยนมาจนถึงเนี่ยถึงทุกวันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเราคิดว่ามันค่อนข้างจะลงตัวมากที่สุดแล้วนะครับที่บอกว่าลงตัวเนี่ยเพราะว่าอะไรนะการบอกต่อเนี่ยมันต้องมีผลตอบแทนให้กับคนบอกต่อทันทีถูกไหมฮะ ก็คือถ้าเกิดเข้ามาเลือกสินค้าใน moomall แล้วมีการแชร์บอกต่อออกไปเนี่ยนะครับโดยผ่าน ฟีเจอร์หนึ่งของเราที่เป็น sale page นะครับคนที่บอกต่อออกไปหรือส่งแชร์ sale page ออกไปเนี่ยก็จะได้เหมือนกับเป็นกำไรค้าปลีกตรงนั้นมาเลยนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เราเรียกว่าเป็น cashback sale page นะครับเราก็สร้างเครื่องมือที่มันตอบรับนะกับรูปแบบการทำการตลาดออนไลน์ที่ผมคิดว่าหลายๆคนแม้ว่าจะไม่ได้ทำธุรกิจนี้ก็ตามนะครับหรือว่าไม่ได้เป็นสมาชิกของ moomall ก็ตามเนี่ยลองมาศึกษาดูนะเพราะว่ามันสะดวกมากนะครับใครที่ทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะเราอาจจะต้องสต็อกสินค้าใช่ไหมครับหรือว่าต้องมานั่งแพ็คเองเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับก็คือเข้ามาดูว่าใน moomall มีสินค้าอะไรบ้างนะแล้วเราคิดว่าตัวไหนมันน่าสนใจนะครับ เราสามารถสมัครสมาชิกเป็น Pacer ของกับ moomall นะครับซึ่งก็ จริงๆการสมัครสมาชิกเนี่ยไม่ไม่ได้มีค่าสมัครอะไรก็เพียงแค่ซื้อสินค้าที่คุณอยากได้นะครับแล้วก็สะสมคะแนนให้ได้ครบ สองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับหรือว่า เอ็ม พี เราเรียก เป็น Moo Point นะครับก็คือเป็นคะแนนในระบบ moomall ของเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ย คุณก็สามารถแชร์ลิงก์สินค้าตัวไหนก็ได้นะครับที่อยู่ใน Application moomall นะครับแล้วก็จะมีคนที่จัดการเรื่องการจัดส่งจัดการเรื่อง call center อะไรทุกอย่างให้คุณเสร็จสรรพนะครับคุณไม่ต้องปวดหัวเลยก็แค่ ทำคอนเทนต์แชร์สินค้าออกไปแล้วก็รับรายได้อย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์มากๆซึ่งออย่างที่ตะกี้นี้พูดไปนะมันจะตอบโจทย์กับในกลุ่มของคนที่อยากได้รายได้ต่อเนื่องด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดเราพูดถึงการขายสินค้าแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนอะบางทีเราแนะนำไปเสร็จถ้าเกิดสมมตินะเราป่วยหรือไปต่างประเทศอย่างเงี้ย รายได้ของเราก็หมดนะรายได้ของเราก็หยุดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราสร้างทีมนะใน moomall เนี่ยเราจะมีการสร้างทีมได้ด้วยนะครับก็คือสร้างทีมแบบเรานี่แหละนะครับสร้างทีมคนที่สามารถชักชวนหรือว่าแนะนำสินค้าให้กับคนอื่นได้นะครับเราก็สามารถได้รายได้ต่อเนื่องจากทีมที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆในยุคสมัยนี้นะครับ